สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปทำ ผัด ผัดเผ็ดหน่อไม้ หน่อไม้ดองค่ะ ใส่ไก่ ใส่เนื้อไก่ค่ะ เนื้อสะโพกไก่ ก็จะมีพริกซอย กระเทียมสับ ใช้พริกแกงนิดหน่อยนะคะ ใบมะกรูด ใบกะเพรา ส่วนหน่อไม้ดองอันนี้นะคะ เดี๋ยวเราเอาไปต้ม ต้มแล้วเราก็จะเอามาล้างน้ำสองสามน้ำ ใส่กระชอนสะเด็ดน้ำไว้ค่ะ ใช้หน่อไม้ปี๊บนะคะ วันนี้เป็นหน่อไม้ดอง ส่วนไก่เราก็หั่นไว้แล้วนะคะ ไม่เอาหนัง ไม่เอากระดูก เอาแต่เนื้อเนื้อสะโพกค่ะ หั่นไว้ค่ะ หมักด้วยน้ำปลานิดหน่อยค่ะ ต่อไปไปดูวิธีทำเลยค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไป น้ำมันร้อนเราก็จะเอากระเทียมกับพริก ลงไปผัดให้หอมๆ ใส่พริกแกงลงไปด้วยนะคะ เพิ่มรสชาติค่ะ ผัดให้พริกแกงหอมเลย ค่ะ พริกแกงหอมแล้วเราก็จะเอาเนื้อไก่ใส่ลงไป ผัดต่อไปให้เนื้อไก่สุก เนื้อไก่สุกแล้วนะคะ เราก็จะเอาหน่อไม้ใส่ลงไป ผัดหน่อไม้ไปสักพัก เราก็จะเติมน้ำก่อนค่ะ เติมน้ำ เปล่านะคะ ใส่ลงไป ต่อไปค่ะ เราก็จะใส่เครื่องปรุงนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลา น้ำตาล ผงชูรสค่ะ ผัดต่อไปค่ะ เคี่ยวไว้ก่อน เดี๋ยวเราชิมดูรสชาตินะคะ ถ้าพอดีแล้วก็จะเอา ใบมะกรูดใส่ลงไป ผัดต่อไป ขั้นตอนสุดท้ายเลย ใส่ใบกระเพราลงไปค่ะ ให้ใบกระเพราสุกก็ใช้ได้แล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ผัดเผ็ดหน่อไม้ดอง ตักขึ้นเสิร์ฟเลย ก็จะให้มีน้ำคลุกคลิกนะคะ ไว้ราดข้าวค่ะ ทำไม่ยากเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ป้ามิตรขอฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้ามิตรทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีมีความสุขทุกๆท่านเลยค่ะ สวัสดีค่ะ